สวัสดีครับผมเพชรนะครับ เดี๋ยวผมพาชม ที่โฉนดนสสี่จคุดแดงอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นที่ดินแบ่งขาย นะครับวิวภูเขา ปลาร้าเขาหุบป่าตาดเขากวางทอง นะครับที่ดินสวยนะครับมีระบบคลองชลประทาน ผ่านที่ดินตลอดแนว นะครับที่ดินติดถนนไฟฟ้าประปาผ่าน นะครับวิวเขาก็สวย ไม่ไกลตลาดนะครับอันนี้เป็นทางเข้านะครับเป็นถนนคอนกรีต เดี๋ยวผมจะพาชมที่ดินนะครับแบ่งขายนะครับสิบไร่กำลังดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูที่กันนะครับ ตอนนี้ผมถึงที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินตรงนี้เนี่ยที่จะแบ่งขายนะครับตรงนี้เป็นถนนหลักก็คือถนนคอนกรีต นะครับที่ดินอยู่ฝั่งทางด้านขวามือนะครับตรงนี้เป็นคลองชลประทาน นะครับมีน้ำไหล นะครับที่ดินก็คือเริ่มตั้งแต่ตรงแท้งประปาตรงนี้แต่ตรงนี้เนี่ยไม่ขายเพราะเป็นมุมแหลมของที่จะไปแบ่งด้านในนะครับ ฝั่งด้านนี้คือถนนลูกรัง นะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ตรงข้ามถนนลูกรังก็เป็นระบบคลองชลประทานนะครับถือว่า น้ำดีเลยนะครับ น้ำไหลนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่โฉนดนะครับยี่สิบเก้าไร่จะแบ่งขายสิบไร่นะครับ เอ่อที่ดินเนี่ย ถ้ามองไปเห็นแท้งประปาตรงนั้นที่รถจอดนะครับตรงนั้นเป็น ถนนคอนกรีต นะครับจากถนนคอนกรีตเข้ามาเนี่ยเป็นถนนเลียบคลองชลประทานคลองชลประทานอยู่ตรงซ้ายมือนะครับเป็นถนนเป็นถนนลูกรังเนี่ยทั้งสองด้านนะครับส่วนที่ดินเนี่ยติดฝั่งทางด้านนี้นะครับ ถนนลูกรังเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นคอนกรีตนะครับอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ฝั่งนี้เป็นวิวเขา บางแกก วิวเขาปลาร้าหุบป่าตาดนะครับที่เห็นอยู่ทางโน้นนะครับตรงนี้เป็นที่โฉนดจุดจะแบ่งขายก็คือตรงนี้นะครับสิบไร่หน้าถนนเนี่ยนะครับก็ลองรังวัดออกมาสิบไร่ ที่ตรงนี้จะต่ำกว่าถนนประมาณสัก อ่า ห้าสิบเซนนะครับ หกสิบเจ็ดสิบเซนประมาณนี้นะครับปกติที่แถวเนี้ยจะเป็นที่นานะครับมีระบบชลประทานแต่ปัจจุบันเนี่ยปลูกอ้อยอยู่นะครับปลูกอ้อยอยู่ ก็ จากตรงนี้ไปตลาดทุ่งนานะครับตลาด ตลาดทุ่งนาเนี่ยประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ ทางเข้ามาเป็นทางลาดยางแล้วต่อด้วยถนนคอนกรีตนะครับอันนี้ผมให้ดูคลองชลประทานนะครับ น้ำไหลน้ำไหลดีมากนะครับก็คือสามารถ ผ่านน้ำจากตรงเนี้ยเข้าในที่ทำนาได้หรือทำสวนเกษตรได้นะครับ สิบไร่นะครับใกล้แหล่งท่องเที่ยว ครับจากตรงนี้ไปตัวอำเภอหนองฉาง ประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับถ้าไปตัวอำเภอเมืองอุทัยธานีก็ประมาณสี่สิบห้ากิโลนะครับ ตอนนี้ด้านหลังทางโน้นเนี่ยก็เป็นทางนะครับ ทางนี้เป็นฝั่งที่ผมยืนเนี่ยเป็นทางเลียบคลองชลประทานแต่ด้านหลังที่ตรงโน้นก็เป็นทางสาธารณะนะครับไฟฟ้าเข้าทางด้านโน้นนะครับมีเสาไฟฟ้าอยู่ นะครับถือว่าสวยเลยนะครับ สนใจลองเข้ามาดูครับนัด นัดกันแล้วก็เข้ามาดูที่นะครับที่สวย นะครับถือว่าสวยเลยนะครับ ดูวิวนะครับวิวเขาบางแก่หุบป่าตาด ครับไม่เปี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้าน นะครับไม่เปี่ยว ลองเข้ามาดูครับที่แปลงนี้โฉนดนสสี่จนะครับแบ่งขาย อ่าสิบไร่นะครับ สนใจไงก็โทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนะครับสวัสดีครับ